ครับก็จะพามาแกะกล่องหนังใหม่อีกเรื่องนะครับ นี่คือ Babylon นะครับ เป็นกล่อง โฟร์เค บวก Blu-ray Steelbook นะครับ Babylon โฟร์เค บวก Blu-ray นะครับ ก็จะมีหน้าปกนะครับ ก็จะมีนักแสดงต่างๆนะครับ มากมายหลายทิศนะครับอ่า แบ่งครึ่งกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นชื่อ Babylon นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของพาราเมาต์ ด้านหลังนะครับ ก็จะมี ตรงนี้เป็น เรื่องย่อๆนะครับ แล้วก็มี รายละเอียดก็คือ Disc หนึ่ง จะเป็น โฟร์เค Ultra เอช ดี เป็นภาพยนตร์เป็นตัวหนังนะครับ Disc ที่ สอง ก็เป็น Blu-ray เป็นตัวหนังเหมือนกัน Disc สาม จะเป็นแผ่น Blu-ray เป็น Special Feature แล้วก็มีรายชื่อ Special Feature นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะบอกว่าแผ่น โฟร์เค Ultra เอช ดี คุณจะชมได้โดยใช้จอ โฟร์เค เครื่องเล่น โฟร์เค และสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงนี้เป็น เครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดงนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้รายละเอียดของแผ่นนะครับ อ่าแผ่นแรกนะครับเป็น โฟร์เค Ultra เอช ดี นะครับ อัตราส่วน สองจุดสามเก้า ต่อ หนึ่ง ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นาทีนะครับ ระบบเสียงเป็นอังกฤษ Dolby Atmos ไม่มีเสียงไทย มีซับไตเติลไทยให้นะครับ ดิสที่สองแผ่น Blu-ray นะครับ เป็นตัวหนังเหมือนกัน พันแปดสิบ พี นะครับ อัตราส่วน สองจุดสามเก้า ต่อ หนึ่ง ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นาที ระบบเสียงเป็น อังกฤษ Dolby Atmos ไม่มีเสียงไทย มีซับไตเติลไทย ส่วนรายละเอียดแผ่นที่สามไม่บอกตรงนี้นะครับ อ่า มี อ่าโลโก้ของ Dolby Vision Dolby Atmos อ่ะ ดูด้านใน นะครับ ด้านหน้านะครับของ Steelbook เป็น sleeve แบบ J card นะครับ ด้านหลังเป็นเหมือน แก้วที่กำลังจะแตกพอดีเป็นแก้ว ไวน์แก้วเหล้าค็อกเทลนะครับ นี่ นะครับ ตัว ด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่น โฟร์เค นะครับ มีอยู่สามวงนะครับ เป็นแผ่นที่บรรจุได้ หนึ่งร้อย จี บี นะครับ เป็น โฟร์เค ที่เป็นจุเต็มความจุเลยทีเดียว อีกแผ่นนี้เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ แผ่น Blu-ray ดูด้านในครับ มีสองวงครับ บรรจุได้ ห้าสิบจิกนะครับ แผ่นที่สามนะครับเป็น อ่า Special Feature Bonus Disc นะครับ มีอยู่หนึ่งวงครับเป็นแผ่น Blu-ray บรรจุ ยี่สิบห้า จิกนะครับ ปกด้านในนะครับเป็นรูป นักแสดงที่โดนยกชูอุ้มอยู่นะครับนี่อย่างนี้ นี่คือปกหลังเต็มๆนะครับปกอีกด้านหนึ่งเต็มๆสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในของแผ่นดีกว่าครับ สวัสดีครับก็จะพามาชมด้านในของแผ่น โฟร์ เค นะครับเริ่มที่แผ่น โฟร์ เค ก่อนของเรื่อง Babylon นะครับหลังจากโหลดหน้าจอเข้ามาแล้วจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับก็จะมีภาพนักแสดงมี Play มี Setting มี Screen ไม่มี Special Feature นะครับอ่ะเข้ามาดูใน Setting ก่อนนะครับ ใน Setting ระบบเสียงจะให้เป็นอังกฤษ Dolby Atmos นะครับ อ่า ไม่มีเสียงไทยนะครับแต่ให้ซับไตเติลไทยมานะครับ ผมเลือกซับไตเติลไทยแล้วก็เสียง Dolby Atmos ครับ ในฉากนะครับในสกรีนจะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ chapter นะครับมี bookmark มาให้เนื่องจากตัวภาพยนตร์เองยาวถึง สาม ชั่วโมงนะครับค่อนข้างจะยาวมากนั้น บางทีอะ chapter ที่มี ยี่สิบ chapter จะมีช่วง ความยาวของ chapter ยาวนั้นการทำ bookmark เวลาเราดูค้างไว้แล้วกลับมาดูต่อ bookmark ก็จะให้ความสะดวกกับ ผู้เล่นหรือผู้ชมได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องย่อๆของตัวบาบิลอนนะครับก็เป็นเรื่องราวของ เรียกว่าตีแผ่เรื่องราวของวงการ Hollywood นะครับตั้งแต่ยุคปี หนึ่งเก้าสองหก นะครับซึ่งเป็นยุคหนังเงียบโดยตัวหนังนะครับ บอกเล่าถึงตัวละครหลักๆอย่างตัวของอ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะชื่อเนลลี่ซึ่งไม่ได้เป็นดารานะครับมาร์โก ร็อบบี้เนี่ยแหละครับแสดงเป็นตัวเนลลี่แล้วก็อยากจะเป็นดาราแล้วก็มาโผล่ตัวในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งก่อนที่จะเกิดการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือมานูเอลนะครับอ่า หรือแมนนี่นะครับสองคนนี้ก็กลายว่า รู้จักกันนะครับในในงานปาร์ตี้แห่งนี้โดยตัวแมนนี่เองเป็นคนที่เหมือนพ่อบ้านดูแลความเรียบร้อยในงานนะครับแล้วก็มีตัวละครหลักอีกคนหนึ่งก็คือแจ็คคอนลาดนะครับก็คือตัวแบรดพิตต์ซึ่งเป็นดาราดังในยุคหนังเงียบนะครับตัวหนังนะครับถือว่าบอกเล่าเรื่องราวตัวละครแต่ละตัวแต่ละตัวนี่โอ้ได้แบบ สุดยอดจริงถือว่า หนังเรื่องนี้ตอนที่ผมชมครั้งแรกก็ได้ยินว่าเข้าชิงถึงสามรางวัลออสการ์นะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้นะครับก็เลยเอามาดูนะครับเข้าชิงในสาขาของ ฉากยอดเยี่ยมนะครับอ่าแต่งกายยอดเยี่ยมแล้วก็ดนตรีประกอบยอดเยี่ยมนะครับสามรางวัลก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับโอ้ ใครที่เป็นแฟน หนังที่ดูหนังแต่ยุคเก่าๆนะครับผมเชื่อว่าดูหนังเรื่องนี้ มันให้ความรู้สึกที่คล้ายๆว่าเราเรา เราผ่านยุคสมัย หลายๆทางผ่านมานะครับหนังที่เป็นแบบอย่างนี้ครับอย่างพวก Cinema Paradiso หรือตัวหนังอย่างอ่า Once Upon a Time in Hollywood นะครับก็บอกเล่าเรื่องราวเป็นเป็นตั้งแต่อดีตนะครับผ่านยุคสมัยเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับเล่าเรื่องดาราที่เป็นนักแสดงหนังเงียบแล้วผ่านยุคสมัยเข้าสู่ยุคหนังที่มีเสียงนะครับมีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆหลายอย่างนะครับแต่ว่าต้องมาดูว่าเขาปรับตัวยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับหนังดีมากนะครับผมบอกได้เลยผมรู้สึกว่าดูหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะครับอาจจะบางท่านอาจจะจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าผมถือว่าผมอยู่ในวงการภาพยนตร์ค่อนข้างจะยาวนานนะครับก็ถือว่าหนังเรื่องนี้ทำมาได้ดีเยี่ยมทีเดียวสำหรับคุณภาพของ อ่า แผ่น โฟร์ เค นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมอีกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าผมมองเห็นว่าบางฉากนี่กลับมี มี noise ค่อนข้างจะเยอะนะครับบางฉากนะครับแต่บางฉากทำมาเนียนเนียนกริบนะครับโอ้ภาพสวยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องต้องมี noise ในบางฉากด้วยไม่แน่ใจนะครับอ่าก็ถือว่า โดยรวมโดยรวมของภาพ โฟร์ เค ถือว่าทำมาได้ดีเยี่ยมนะครับอ่าส่วนระบบเสียง Dolby Atmos ก็ทำมาได้ดีนะครับโดยเฉพาะดนตรีประกอบก็สมกับที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาดนตรีประกอบนี่แหละครับถือว่าเยี่ยมการแต่งกายต่างๆโอ้โหถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ หนังคุณภาพนะว่างั้นเถอะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวของแผ่น Blu-ray หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงครับ ครับหลังจากโหลดแผ่น Blu-ray เข้ามาแล้วครับจะพบว่าหน้าเมนูของแผ่น Blu-ray เหมือนกับแผ่น โฟร์ เค ทุกอย่างครับมี Play มี Setting มี Screen นะครับเข้ามาดูที่ Setting นะครับมีระบบเสียง Dolby Atmos เหมือนกันนะครับมีตัวซับไตเติลไทยนะครับ ผมเลือก Dolby Atmos นะครับแล้วก็เสียงไทยไอ้ซับไตเติลไทยนะครับ ฉากนะครับก็มีเหมือนกันครับมี ยี่สิบ ชัตเตอร์ แล้วมี bookmark ให้เลือกนะครับสำหรับคุณภาพของแผ่น Blu-ray นะครับก็ถือว่าผมถือว่าออกทำออกมาดีมากนะครับแผ่น Blu-ray ภาพสวยนะครับก็ จะเสียเปรียบกับแผ่น โฟร์ เค ภาพ โฟร์ เค หน่อยก็ตรงระบบ เอช ดี อาร์ นี่แหละนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับอ่าถือว่าไม่หนีกับแผ่น โฟร์ เค มากเท่าไหร่นะครับโอเค อ่าซึ่งทั้งแผ่น Blu-ray และแผ่น โฟร์ เค ไม่มีเบื้องหลังหนังภาพยนตร์เรื่องนี้กลับให้มาสามแผ่นคือแผ่นเบื้องหลังอีกแผ่นหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลังดีกว่าครับ ครับนี่ก็เป็นแผ่น Extra หรือแผ่นเบื้องหลังนะครับ Special Feature พอโหลดเข้ามาหน้าตาเมนูก็จะเหมือนกับแผ่น Blu-ray โฟร์ เค เพียงแต่หัวข้อหลักก็จะมี Extra แล้วก็ Subtitle เข้ามาดูที่ Subtitle ก่อนนะครับ อ่า Subtitle มีซับไทยให้โอ้เยี่ยมเลยนะครับ แล้วเข้าไปดูเมนูใน Extra นะครับ ก็จะมีหัวข้ออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มีอยู่ สี่ หัวข้อ มีฉากที่ตัดทิ้งด้วยนะครับ ลองดูสักสัก ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ลองดูฉากที่ตัดทิ้งเนี่ยแหละครับ ดูว่ามีซับไตเติลไทยให้ไหมนะครับ โอเคครับ มีซับไตเติลไทยให้นะครับ ก็ถือว่า ให้มาค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวสำหรับเบื้องหลังนะครับ ที่ผมเปิดดูแล้วนะก็มีฉากที่ตัดทิ้งหลายฉากนะครับ แล้วก็มีบอกเล่าเรื่องราวว่าที่มาที่ไปแรงบันดาลใจของการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็ลองไปดูต่อเองนะครับ ก็ถือว่าโดยสรุปนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องบาบิลอนที่เป็นแผ่น Steelbook ที่ผมเอามารีวิวนะครับก็ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ต้องบอกว่าส่วนตัวผมดูแล้วชอบ เพราะว่า มันมันมันมีส่วนพ้องกับ การเดินทางผ่านระยะเวลาต่างๆที่เราอยู่ในวงการภาพยนตร์มานะครับ ก็คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ คนที่รับการเปลี่ยนแปลงได้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ คนที่ไม่ไหวเองโอ้โหการที่จะ อาจจะอยู่ไม่รอดกับในในวงการนี้ก็ได้นะครับ มันก็สะท้อนถึงภาวะปัจจุบันด้วยก็เหมือนกันแม้แต่วงการของแผ่นเองนะครับ ก็ผ่านยุคสมัยมาต่างๆมาที่เราเก็บแผ่น ทุกวันนี้ก็มีสตรีมมิ่งเข้ามาแทรกตัวเข้ามานะครับ วงการแผ่นก็จะเริ่มปรับตัว ผมไม่แน่ใจว่าแผ่นจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่า ผมในเมื่ออยู่ในวงการนี้แล้วก็ยังรักการดูหนังแผ่นอยู่ ยังอยากจะเก็บแผ่นให้เป็นแบบ เป็นสมบัติส่วนตัวกับการชอบแบบนี้นะครับ ก็ยังยังสนับสนุนแผ่นอยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ สนใจกดติดตามกด แจ้งเตือนกระดิ่งไว้นะครับ เผื่อว่าผมมีรีวิวเรื่องใหม่ๆนะก็มาเล่าให้กันฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ